นะครับในหน้าจอตั้งค่านี้ครับเราสามารถที่จะมาเลือกล็อก password นะครับเพื่อป้องกันคนอื่นเข้ามาตั้งค่าระบบรถของเราได้อีก Apple CarPlay ครับซึ่งรถคันนี้เราสามารถที่จะรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ครับ นี่เลยครับ Apple CarPlay Android Auto เดินทางกันมาถึง EP ที่ 7 แล้วนะครับ ที่จะพามาเรียนรู้และทำความรู้จักไปกับฟังก์ชันเด็ดใน Next Gen Ranger Stormtrak ครับสำหรับ EP นี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของหน้าจอ Infotainment หรือที่เรียกกันว่า Sync4a นะครับขนาด 12 นิ้วของ Stormtrak ครับ รายละเอียดฟังก์ชันและฟีเจอร์จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับ ไปเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของหน้าจอ Infotainment หรือหน้าจอวิทยุที่เรียกกันว่า Sync4a นะครับ ตัวนี้ก็จะมีขนาด 12 นิ้วนะครับ จะเป็นตัวที่ติดตั้งใน Next Gen Ranger Stormtrak นั่นเองครับ ซึ่งฟีเจอร์เด็ดที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นี้นั่นก็คือ Apple CarPlay ครับ ซึ่งรถคันนี้เราสามารถที่จะรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ครับ นี่เลยครับ Apple CarPlay Android Auto ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูฟีเจอร์หลักๆของเขาเลยครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ แถบด้านบนเนี่ยเขาจะมีไอคอนอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นกล้องนะครับ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเมนูการตั้งค่าครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นหน้าจอ Home ครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกล้องกันเลยครับ ว่าจะมีความคมชัดแค่ไหนครับ นี่เลยครับ กล้อง 360 องศาที่ถูกติดตั้งใน Next Gen Ranger Stormtrak ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือกล้องหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูเมนูก็สามารถมากดตรงนี้ได้เลยครับ เขาก็จะมีเมนูให้เราดูหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้านะครับ กล้องเลนส์วายแบบนี้นะครับ ก็จะมีความคมชัดมากครับ สังเกตมีคนเดินเนี่ยก็จะเรียลไทม์นะครับ แล้วก็มีความเป็นเขาเรียกว่าสมจริงนะครับ แล้วก็สำหรับกล้องหลังนะครับ นี่เลยก็จะเป็นกล้องหลังที่มีความคมชัด เห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่เลยครับ คันนี้ได้ติดตั้งตัวลากพ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นฮุกในการลากพ่วงนะครับ ไว้ดูเวลาเราติดตั้งเทรลเลอร์นั่นเองครับ แล้วก็กล้องรอบคันครับ ซึ่งเราสามารถซูมได้ครับ นี่เลย ซูมได้ทุกทิศทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง 360 องศาในเมนูที่ 1 ครับ และที่แอบมาด้านข้างนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เราสามารถปิดเซ็นเซอร์ได้ครับ กรณีว่าเราไปขับแบบออฟโรดแล้วไม่อยากให้เสียงเซ็นเซอร์มารบกวนก็สามารถปิดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับเมนูต่อมาครับก็จะเป็นเมนูการตั้งค่านะครับซึ่งสังเกตว่าตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เราสามารถปรับเป็นภาษาไทยได้นะครับโดยเข้ามาที่ General ครับ แล้วก็มาเลือกภาษาในเมนูที่1 Language นะครับเลือกเป็นภาษาไทย สำหรับ
ตั้งเป็นภาษาไทย
เขาก็จะแจ้งเตือนว่าตั้งเป็นภาษาไทยแล้วสำหรับบ้านเราก็แนะนำใช้เป็นภาษาไทยจะง่ายที่สุดนะครับก็จะมีการตั้งค่าทั่วไปนะครับตัวอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสามารถเลือกเป็นกิโลลิตรแบบเมืองไทยได้นะครับ นี่ ความสว่างหน้าจอนะครับก็สามารถเลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราอยู่ที่มืดนะครับจอเขาจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับแบบนี้ ก็สามารถตั้งเป็นอัตโนมัติตามแสงจริงได้เลยนะครับ เวลานะครับ เวลาเราตั้งเป็นออโต้ได้นะครับ เลือกเป็นโหมด24ชั่วโมงก็ได้ และที่สำคัญครับรุ่นนี้เขาจะมีไฟ Ambient Light หรือไฟตกแต่งห้องโดยสาร นะครับเปิดได้เลยแบบนี้ นะครับก็ เขาก็จะติด ตอนที่ไฟหน้าเราทำงานนั่นเองนะครับนี่ครับก็จะมีไฟสีเขียวๆขึ้นสวยงามเลยนะครับ แล้วก็แนะนำว่าทุกท่านนะครับเวลาใช้รถก็ให้เปิดระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน นี่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับเพราะเขาจะมีระบบ SOS หรือว่าระบบช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีที่เกิดการชนจนถุงลมนิรภัยทำงานหรือหัวฉีดตัดการจ่ายน้ำมันนะครับเขาก็จะโทรหาหน่วยช่วยเหลือฉุกเฉิน1669นะครับแล้วก็ส่งพิกัดรถของเราเนี่ยไปให้ศูนย์นะครับมาช่วยเหลือเราได้ทันนั่นเองครับนี่คือความพิเศษของหน้าจอ Sync4a นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าโทรศัพท์นะครับเชื่อมต่อได้ทั้งหมดมากกว่า10เครื่องเลยนะครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็สามารถเข้ามา setting ในนี้ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับรุ่นที่มีระบบความปลอดภัยครบนะครับเขาจะมีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินในนี้เต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Auto Hold Adaptive Cruise Control Stop and Go Lane Keeping นะครับ ระบบการชนด้านหน้านะครับ เตือนจุดบอด Blind Spot นะครับเซ็นเซอร์ต่างๆสามารถเลือกที่จะเปิดปิดหน้าหรือหลังก็ได้นะครับตัวระบบตรวจจับรถออกจากซองจอดนะครับ Rear Cross Traffic Alert มีนะครับระบบช่วยเบรกหลังอัตโนมัติมีนะครับแล้วก็ระบบตัวนี้นะครับ Driver Alert หรือว่าเตือนความเมื่อยล้าขณะขับขี่นะครับถ้าผู้ขับขี่ง่วงนอนเขาจะขึ้นเป็นรูปถ้วยกาแฟขึ้นมาได้เลยนะครับก็สามารถตั้งค่าในนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เมนูรถยนต์นะครับก็จะมีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น การตั้งค่าตัวจับเวลาดับเครื่องอัตโนมัติ รถคันนี้ถ้าถูกปล่อยทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงก็จะดับเองนะครับ มีกันขโมยนะครับ มีระบบ My Key นะครับ มีการตั้งค่าการเปิดปิดหน้าต่างนะครับ ระยะไกลด้วยรีโมทนะครับ ซึ่งรีโมทของเราเนี้ย สามารถเปิดปิดหน้าต่างจากระยะไกลได้นั่นเองครับ แล้วก็การตั้งค่าเรื่องของการพับกระจกอัตโนมัตินะครับ ในตอนที่เราล็อกรถนะครับ กระจกก็สามารถพับได้ ก็สามารถมาตั้งค่าในนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็การเปิดปิด Airbag นะครับ ในฝั่งของผู้โดยสารกรณีที่เราติดตั้งคาร์ซีทนะครับ ไว้บริเวณเบาะหน้าด้านซ้ายก็สามารถเลือกที่จะเปิดปิดได้ตรงนี้นั่นเองครับ การเชื่อมต่อที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ แล้วก็ การอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวหน้าจอ Sync4a ก็มีระบบอัปเดตอัตโนมัติให้เราเลือกปรับใช้ได้นะครับ แล้วก็ มาดูรายการคำสั่งเสียงนะครับ ว่าเราสามารถสั่งอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ฟังสักหนึ่งอันนะครับ ตั้งแอร์ 20 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 20
นี่นะครับ เราก็สามารถตั้งอุณหภูมิผ่านคำสั่งเสียงได้เลยนะครับ และนี่ก็คือการควบคุมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเมนูครับ เป็นเมนูควบคุมนะครับ ซึ่งเมนูนี้ก็จะมีเรื่องของการเปิด Auto Brake Hold ไว้ให้เรานะครับ เราก็สามารถเลือกเปิดได้ โหมดจอออฟโรด นี่นะครับ อันนี้ก็คือโหมดจอออฟโรดที่เราสามารถเลือกดูได้ว่าเราจะขับไปทิศทางใดนะครับ นี่ลายล้อโชว์ได้ครับว่าพื้นที่ข้างหน้าเราจะเหยียบอะไรบ้างนะครับ ความกว้างของตัวรถเวลาผ่านอุปสรรคช่องทางแคบๆก็สามารถเลือกได้ และที่ซ่อนอยู่ในนี้นะครับ นี่เลย โหมดนะครับลงทางลาดชัน นะครับ Hill Descent Control สำหรับรถที่มีระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อนั่นเองครับ และนี่เลยครับ อาวุธสำคัญของรถขับเคลื่อน4ล้อนั่นก็คือ Diff Lock นะครับ หรือว่าตัวล็อกเฟืองท้าย ก็สามารถเข้ามาเปิดในหน้าจอ Sync ได้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในหน้าจอตั้งค่านี้ครับ เราสามารถที่จะมาเลือก ล็อก password นะครับ เพื่อป้องกันคนอื่นเข้ามาตั้งค่าระบบรถของเราได้อีกด้วยครับ โดยการใส่รหัส 4 ตัว คล้ายกับเราตั้งการปลดล็อกหน้าจอมือถือเลยนะครับ โอเค ส่วน ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นหน้าจอ Home หน้าจอ Home นี้นะครับก็จะเลือกดูได้หลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงวิทยุนะครับ โทรศัพท์ สื่อก็คือเพลงที่เราเลือกหรือว่าหลายท่านอาจจะมีแฟลชไดรฟ์ในการเสียบนะครับ ฟังเพลงนั่นเองครับ Apple CarPlay สำหรับผู้ที่ใช้ iPhone นะครับ หรือว่า Android Auto สำหรับผู้ที่ใช้ Android นะครับ แล้วก็คู่มือผู้ใช้รถก็จะถูกบรรจุเป็น e-book ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะค้นหา การตั้งค่าเมนูอะไรก็สามารถเข้ามาหาในนี้ได้เลยนะครับ เช่น ผมต้องการเติมน้ำฉีดกระจกใช่ไหมครับ ผมก็พิมพ์ได้เลยว่าน้ำฉีดกระจก เป็นภาษาไทยเลยครับ น้ำฉีดกระจก ปุ๊บแล้วก็กดค้นหา นะครับ เดี๋ยวพิมพ์ใหม่ว่ากระจกละกัน เราก็ต้องพิมพ์คำสำคัญให้เขานะครับ ขึ้นมาเติมน้ำล้างกระจก นี่นะครับ ก็จะเป็นคู่มือบอกเป็นรูปภาพอะไรเรียบร้อยเลยอยู่ในนี้นะครับ ไปหน้าจอโฮมกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิทยุกันบ้าง วิทยุก็สามารถเลือกได้หลากหลายคลื่นนะครับ และก็สามารถที่จะบันทึกคลื่นที่เราชื่นชอบได้นะครับ เช่นเราต้องการฟังคลื่นนี้เราก็สามารถบันทึกไว้ได้ โดยการกดค้างไว้แบบนี้นะครับ ก็มีให้บันทึกหลากหลายช่องเลยนะครับ โอเค แล้วก็โทรศัพท์นะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay แล้วเนี่ยก็จะมีเบอร์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ให้เราเลือกจิ้มโทรหาใครก็ได้ในนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Apple CarPlay กันบ้างครับ นี่ครับสำหรับหน้าจอ Apple CarPlay ก็ ผู้ที่ใช้ iPhone นะครับ เราก็สามารถเลือกเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะมีแผนที่นะครับ มีเพลงที่เราดาวน์โหลดไว้ในเครื่องโทรศัพท์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้ตัว Google Map กันดูนะครับ หา Google Map นี่นะครับ เราจะไปที่ไหนก็กดค้นหา แล้วก็กดใหม่ได้เลยครับ ไปพัทยา นี่ครับ สั่งเป็นคำสั่งเสียงแล้วก็กดเริ่มต้น
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข 4 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 4
นี่ก็เป็นหน้าจอของ Google Map ครับ โดยเราใช้งานเนี่ยเป็นหน้าจอที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีการบอกทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนที่เราคุ้นชินกันอยู่แล้วใน Google Map ครับ โดยที่การขับขี่เราแค่ชำเลืองไปดูครับ เราไม่ต้องคอยมามือนึงขับรถมือนึงจับโทรศัพท์แบบนี้ แล้วก็ดูแผนที่นะครับ เพราะถ้าทำแบบนี้มันจะอันตรายนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็มีตัว Apple CarPlay ใช้ Google Map ได้แล้วก็สะดวกสบายมากๆในยุคนี้นะครับ นี่นะครับ ใครส่งข้อความมาใช่ไหมครับ หรือว่าใครวิดีโอคอลประชุมออนไลน์ในระหว่างเราเดินทางเราก็สามารถประชุมออนไลน์ได้ แต่จะเป็นการประชุมแบบ conference นะครับ จะมีแค่เสียงอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเหมือนวิดีโอคอลนะครับ อันนี้ก็หน้าตาของ Apple CarPlay นะครับ ที่รองรับแบบไร้สายนะครับ ต่อโดยใช้สัญญาณ Wi-Fi ได้เลยครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของ Nextgenranger Stormtrak นะครับนั่นก็คือฟังก์ชัน Car Park Assist หรือระบบจอดอัจฉริยะ 2.0 นั่นเองครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าหน้าจอตัวนี้เขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่เลย ระบบ จอดอัตโนมัติกดไปเลยครับ หลังจากนั้นครับเขาก็จะขึ้นเมนูให้เราเลือกว่าเราอยากจอดแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตในการจอดแบบเข้าซองนะครับก็มาเลือกเมนูที่2กดไปปุ๊บ แล้วเขาก็บอกว่าให้ขับตรงไปนะครับแล้วก็สแกนช่องจอดเราก็ขับตามไป นี่นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสแกนช่องจอดก่อนนะครับช่องนี้เราไม่เข้าเราเข้าอีกช่องหนึ่ง พบที่จอดรถให้หยุด พอเราหยุดแล้วนะครับก็ปล่อยมือจากพวงมาลัยเข้าเกียร์ว่างนะครับ ก็ทำตามได้เลย เขาบอกว่าให้กดตัว P ค้างไว้เราก็กดตามนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดอย่างเดียวนะครับแล้วก็คอยระวังซ้ายขวา นี่ครับ อันนี้คือรถเขาหมุนพวงมาลัยให้นะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนมาดูที่พวงมาลัยสักนิดนึง เห็นไหมครับ เขาหมุนพวงมาลัยให้ครับแล้วก็เดินคันเร่งให้นะครับ หน้าที่ของผู้ขับขี่ก็คอยสอดส่องดูครับว่า มีรถมาไหมนะครับมีเด็กเดินผ่านไหมนะครับก็ คอยเขา คอยดูนะครับคอยช่วยเขาดูด้วยนี่นะครับ แล้วก็มาดูที่กล้องกัน กล้องถือว่าชัดมากนะครับ ถือว่าเป็น Full HD เลยนะครับนี่เขาก็เข้าช่องจอด แบบนี้เขาเรียกว่าจอดเข้าซองนะครับ ถ้าได้แล้วเนี่ยเกียร์ก็จะเข้าเกียร์ P ให้อัตโนมัตินะครับหน้าจอก็จะบอกว่าจอดเสร็จสิ้นแล้วนะครับผู้ขับขี่ก็เข้ามาดึงเบรกมือได้เลย และนี่ก็คือความพิเศษของหน้าจอ Infotainment Sync4a ขนาด 12 นิ้วในเจ้า Nextgenranger Stormtrak ครับ สรุปความพิเศษของหน้าจอ Sync4a ขนาด 12 นิ้ว ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นและก็จุดสำคัญในภายในของเจ้า Nextgenranger Stormtrak คันนี้ครับ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ก็สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการใช้รถยนต์รุ่นนี้ได้นะครับ และสำหรับท่านที่ใช้อยู่แล้วครับ อย่าลืมเข้าไปเล่นฟีเจอร์ และฟังก์ชันเด็ดของเขากันนะครับสำหรับ EP นี้ครับผมดลชนะสอนกลาวงฟอร์ดเพชรเกษม 77 ก็ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ